ว้าว คามิวไปเล่นสไลเดอร์ไหมเอาไหม อ่ะไปเลย อ่ะไปลูกไป ไหนนั่งตรงนู้นสิลูกนั่งตรงนู้นคามิวคามิวนั่งตรงนู้นสิอ่ะ หรือว่าไม่ถึง ขาไม่ถึงเหรอลูก อ่ะไปเล่นไปขึ้นบันไดสไลเดอร์ไปลูกไป เออเดี๋ยวนั่งลูกเดี๋ยวค่อยนั่งลูกไป ไปขึ้นบันไดอ๋อชิงช้ากันเหรอ นั่งได้ไหม โอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะมาแม่อุ้มอ่ะมิวปีนเองเลย ระวังด้วยนะ ว้าว ตืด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  อ่ะอ่ะอ่ะไม่หมดอ่ะ อ๋อเออ อ่ะลงลงดีๆนะลูก ไอ้ แม่ อ่ะไปลูกมาไปดูไดโนเสาร์ไหมไปดูไหม ไปดูไหม อ่ะไปดูไดโนเสาร์หน่อย เอ้ย ไหนอันไหนอีกไหนกอริลลาอยู่ไหนอ่ะ ไหนพาไปดูใกล้ๆหน่อย โอ้เหรอ อ๋อไดโนเสาร์ไหนจระเข้อยู่ไหนอ่ะ ว่านว่าน ไหนไปดูสิไปดูจระเข้สิ ว้าวโอ้โหมีไดโนเสาร์หลายตัวเลยเหรอ มีเต่าด้วย อ๋อเหรอ อ่ะเลย อ่ะมาลูกมา ลงมาเลยไม่เอาไม่ต้อง
ใช่ ทำไงอ่ะ
อ่ะไปเร็ว มิวมิว